สวัสดีครับ มื้อนี้พามายามดาง ยามดางแบบใดวะเนี่ย อันนี้บ่อปลาครับ บ่อปลานิล <laughs> น้ำท่วม มันใส่ดางรัดไว้ บ่อปลานิลสองบ่อนะครับ มีปลาดุกพร้อม เรียบร้อยไปแล้วครับ ออกแล้ว น้ำเครื่องแข็ง ไหน ไหนจะเฝ้าละ รอนะ ถึกแล้วอะ คอกหมูครับ หมูยังก็ หมูตายน้ำแล้ว หมูตายน้ำแล้ว ไหน ไหนจะเฝ้าไป หากินบ่ยากเด้อ <laughs> บ้านตรงนี้ หากินบ่ยาก อุดมสมบูรณ์ บักหอยไต่นำหนทาง <laughs> บักหอยไต่ หากินนำถนนดำก็ได้ นี่น้อง
คืออันอยู่ไงเขาเนี่ย เขานี่ไปยามดางให้เพื่อน อันข่าวมันติดอยู่เห็นไหม
เอา
อันนั้น
เฮ้ย
บ่เล็ก บ่เล็ก ไปดิ พูด พูด
ตกน้ำตามนี่บ่ไหวเด้นี่ อุ้ย เหยียบหยังวะ
พอ พอ อุ้ย อุ้ย
อุ้ย อุ้ย อู้ บิง
เมียมึง
เอา พี่น้อง ยามดางครับ
ไฟด่างแบบนี้เพื่อน เฮ้ย
โอ้
บอกพี่น้อง
เออ
ป่านิดหน่อยเนี่ย
เฮ้ย
นี่ป่านิดหน่อยบอกพี่น้อง
โอ้ จังอยู่ อุดมสมบูรณ์หลาย ใส่นำหนทางก็ได้ ไม่สีก็เลย
กลางเขาดอกเพื่อน แท็กซี่เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง
โอ้
นี่ป่านิดหน่อย
เออ
ถือไซ ถือไซ
ภูมิใจหลาย เออ ภูมิใจหลายพี่น้องเอ้ย
โอ้ สะอ่อนแท้ โอ้โห อีกตัวนึงอะ
เอาพริกพร้อมบ่
เออ แค่ไหนเนี่ย มันถือไซไหม
ถืกดาง ถืก
ไปเลย
ถืกตะไคร้ โอ้
เสียดายว่ะ
มันไปใส่แล้ว เออ นั่นละ ว่าได้อีกเหรอ สะเบ็ดยามแลง
ในห้วย ในห้วยบ้านแห
เออ เออ แต่บ้านแหเอา พี่น้อง รออีกก็รับชนเนี่ย ยามแลงเนาะ
เออ
ยามแลงเนี่ยมีมันแท้ละ
หมอนกุ๊บ ฝากไว้หมอน ก็ฝากไว้หมอน ก็ไว้ เฮ้ย อันนี้อัน ไปไหนพี่น้อง
บักโลกวะ
มีปลาหน่อยมีปลาหน่อย เช็คข่าวกัน อุ้ยถือที่ไหน อันนี้เดี๋ยวหาเขาเนี่ยเพื่อน
ทรงเลิกเดี๋ยว
อุ้ย ที่ไปยังไม่ของเขา
โอ้ทับทิม ซุ้มซุปเปอร์ซุ้มเข้าไป รถเกี่ยวครับรถเกี่ยวบ้านหนองแหน
จะว่าซาน
ติดต่อได้ครับผม
ว่าอะไรเผาต้มเดือ
นะครับ จักบ่อใดเป็นบ่อใดดอกเนี่ย <laughs> จักของเพิ่นหรือของโต
เป็นอย่างก็
จักบ่อใดเป็นบ่อใด อยู่น้ำกันเบิดเลย
ไปเขา เอาไปพี่น้องมั้ย
สามโตอันก็
มึง
<laughs> อ๋อ เออน้ำถ้ามีแล้ววะดิ
ใส่
แล้วก็พี่น้องเห็นวันอันมุ่งเขียวนะเอาไว้อยู่แล้ว
ไหลแล้ว
เออสุดยอด
นี่สวยหน่อยบอกเขานะ
ย้ำอยากย้ำบอกให้ขายบ่ขายอ่ะ อยากปล่อยอยากปล่อย อยากปล่อยให้พี่น้องได้กินน้ำ <laughs> ครับเพิ่นก็มีคอกหมูแหละครับ ก็มีคอกหมู <laughs> น้ำกูสิเอามากินบ่เคยได้อีกเทื่อวะดิ <laughs> หมดเนี่ย
ผมสั่งเนี่ยเซมนะ
เพิ่นก็มีหมูครับ
เอาวันได้ปะ
ไหนแล้วล่ะ
อันนี้ป่าธรรมชาติของเพิ่นเนี่ย
มันออกมาตั้งแต่ห้วย มันแล่นเขาสร้างเด้อ <laughs> ปลาห้วยแล่นเขาสร้าง คักถึง หมูก็เป็นหมูเนี่ยหมูใต้น้ำไปแล้ว <laughs> เอาวาอยู่พี่น้องน้ำฝนตกดีครับ <coughs> อันนี้บักยางโน้นบักยางโคกเลยครับ ที่เพิ่นเลี้ยงหมูนี่ก็คือ บ่เคยท่วมครับแต่ปีนี้ท่วม ครั้งแรกแล้วครับ แล้วก็บ่อปลามันก็ เรียบร้อยเบิด มีทุกสิ่งทุกอย่าง มีรถเกี่ยวเขา ครับ บ่อปลาก็เรียบร้อยไปแล้ว โอ้ ปลาสวบอะ ครับ บรรยากาศดีๆ ครับ ครับ พอดีเพื่อนตุ้ยก็ให้ปลามาตัวหนึ่งครับ บักใหญ่เลย ให้เฮ็ดให้กินดูนี่ อันหนึ่งปลาบักนาว ของฝากครับ ขอบคุณมากๆ สำหรับเพื่อนสุดหล่อครับ เพื่อนแฝดต้อมตุ้ย ปลาทับทิมครับ ปลานิลฝรั่ง